คาถามหาจักรพรรดิ หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวบอกว่า บทสวดมหาจักรพรรดิถ้าพิจารณาจริงๆ บทสวดมีอะไรล่ะ บทสวดกล่าวถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระศรีวลี พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แถมยังเชื่อมไปถึงบารมีหลวงพ่อดู่ พระมหาจักรพรรดิอีก ถ้าสวดแล้วเจอแต่เรื่องแย่ๆ คงไม่เกี่ยวกับบทสวดแล้วล่ะ ต้องพิจารณาว่าเป็นกรรมเราหรือเปล่า บางทีบทสวดหรือคลื่นพลังงานไปปรับธาตุขันธ์ เช่น พวกโรค พวกพลังงานที่ไม่ดีที่ตกค้างในร่างกาย ไปปรับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดที่เคยบันทึกมาหรือรับมา เจ้ากรรมนายเวรมันเกิดจากใครล่ะ เกิดจากเราใช่ไหมหรอ เราเคยไปทำเขาในอดีตชาติ เราทำเขา เขาก็ต้องมาทำเราสิ เพราะเคยทำเขาไว้ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็หลีกหนีเขาไม่พ้น ไม่ช้าก็เร็ว ถึงจะไม่สวดมนต์ ยังไงเราก็ต้องเจอ เจ้ากรรมนายเวรบางคนก็มี บางคนก็ไม่มี บางคนเป็นแค่เศษกรรมที่เกิดจากอาหารการกิน เกิดจากอารมณ์ เช่น คนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห อารมณ์เสียบ่อย เนี่ยมันเลยจะมีผลต่อธาตุขันธ์ พออายุเยอะมา ระวังให้ดี <laughs> เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเล่นงานเราเลยนะ มันรอจังหวะ เหมือนเองจะไปเล่นงานคู่อริ จะต้องรอจังหวะใช่ไหมล่ะ <laughs> รอมันเผลอ เผลอเมื่อไหร่ เราเล่นงานทันทีเลย แต่เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย หากเราห้อยพระ พกเครื่องราง เช่น พระขัน จักร หรือวัตถุมงคลต่างๆ วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรก็เข้าไม่ได้ อุบัติเหตุ อุบัติภัย หากเกิด จากหนักก็จะเป็นเบา เบาก็หาย หากสวดมนต์ด้วย บริกรรมด้วย สวดทุกครั้งที่นึกได้ พลังงานพุทธมนต์ก็ครอบคลุมเรา อันตรายใดๆ ก็ไม่เข้าใกล้เราได้ แต่การสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการแผ่ เพราะบุญเกิดจากการสวดมนต์ แล้วคาถามหาจักรพรรดิก็เน้นแผ่ช่วยเหลือวิญญาณ ไม่ใช่ได้แค่วิญญาณอย่างเดียว ได้ถึงเทวดาด้วย มนุษย์ สัตว์ วิญญาณ เทวดา เจ้ากรรมนายเวร ทีนี้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมี3แบบ ก็คือ มนุษย์ สัตว์ วิญญาณ ระหว่างสวดกับไม่สวด คิดว่าอันไหนจะช่วยชะลอบรรเทา จากหนักเป็นเบา จากเบาให้หายได้ อย่างน้อยถ้าสวดจะช่วยชะลอบรรเทาให้ได้เลยแหละ เพราะสวดเพื่อเอากระแสบุญแผ่ไปให้เขา ใหม่ๆ เขาอาจจะไม่เอา แต่พอสวดนานเข้า ถ้าเขาเผลออนุโมทนาปั๊บ เปลี่ยนเลยทีนี้ เปลี่ยนจากวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรกลายเป็นเทวดาเลย จากเจ้ากรรมนายเวรกลายมาเป็นเพื่อนคุ้มครองเราอย่างดีเลย การสวดคาถามหาจักรพรรดิหลวงตาให้นึกถึงหลวงปู่ดู่ก่อน ก่อนสวดจักรพรรดิก่อนซับเพ แผ่บุญแผ่เมตตา เราต้องให้นึกถึงหลวงปู่ดู่ก่อน ขอบารมีท่านช่วยแผ่ไปที่เป้าหมายที่เราอยากจะแผ่ไปให้ เพราะบุญเราอาจจะมีไม่มากพอ เราต้องขอบารมีหลวงปู่ดู่มาช่วยในการแผ่อีกแรง หลวงปู่50เรา50ทุกครั้งที่สวดจักรพรรดิทุกครั้งที่แผ่เมตตา